น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาทางขวาอ้ายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอ้ายก็เห็นนะก็อยากปล่อยใจเต้นจนวายตายน้องมัก
เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตาดิมเองทุกวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire วันนี้จะมาทำบั๊กกันนะครับ มันบั๊กอะไรไม่บอกหรอกให้ศึกษาเองว่าผมจะไม่สอนทำบั๊กนะครับ มันจะไม่ดีเนาะ มันจะโกงที่เราจะมาเกรียนคนอื่นเขาครับ เราจะมาทำบั๊กเฉยอันนี้ทำเล่นๆนะ ห้ามทำตามนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะบั๊กอย่างเงี้ย ถ้าเล่นบั๊กก็โดน จี เอ็ม แบนอะไรอย่างนี้อีก เฮ้ย ไหนดูซิอืม มาได้มานะได้มาแล้ว เข้ามาแล้ว อู้ เข้ามาแล้วโว้ย เข้ามาแล้วโว้ย ไม่บอกวิธีเข้าโว้ย ไม่บอกวิธีเข้าเว้ย หาเข้าเองนะครับ ไม่อยากสอนนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี โอเค ก็เก็บรูปความประทับใจนะครับ เก็บรูปทำโอคลิปไม่เจอจะมายิงไอ้ดำนะครับ อ้าว เป้าไม่ล็อกนะ เป้าไม่ล็อกโดนตัวนะเมื่อกี้ ไปโซนสีแดงสักหน่อย ไปยิงคนทำอีกรอบหนึ่งฮะ เฮ้ย ยังไม่ทำตรงนี้หรอก เราจะไปทำที่อื่น นี่นะ ไอวอล นี่ครับ ไอวอล ก็เอามาได้ประมาณนี้ สุดยอดไปเลย โอ้โห สุดยอดมาก เอ้ยเอ้ย โดน โอ้ย อื้อหือ เก่ง เอ้ย มายิงกันตรงนี้ ผมไม่ได้เอาหน้ากาก ชุบไอวอล อ่า โดนสีตายไหมนี่ เอาไม่ตายนะครับ ชุบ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 ไปยิงค่อยตายสักทีถึงฉันจะตายจะไปทำบั๊กที่อื่น เออโอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราจะไปทำตรงนี้นะครับทุกคน เราจะไม่บอกวิธีเข้า เขาจะตัดไปที่ตอนที่เราเข้าเสร็จแล้วนะครับ ไปเลย พอเราเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า เป็นไง แบบเหมือนเราอยู่บนน้ำเป๊ะหรือแบบมีแอร์วงแอร์บอร์ดว่ายน้ำแต่มันเดินไม่ได้แค่นั้นแหละ เออนะเด่งๆมา มันคืออะไรอยากรู้ มา รู้จะลองยิงคน ยิงคนไม่ได้นะ ยิงคนจากใต้น้ำไม่ได้ ลองอันนี้นั่งซิว่าเรายิงบนน้ำได้เปล่าไป โอ้ยมันติดว่ะ อือหือ ชึบชึบไปเลย ไปเลย อ่า ขึ้นมาได้แล้ว กะหรี่ทอด เล่นสักหน่อย ชึบชึบชึบเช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 เตเตหรือหรือดึงเออ ถ่ายโปรคลิปอีกแล้ว